Uh, co-host Kun Tantawan Rungsri.
สวัสดีค่ะ ดิฉันทานตะวันรุ่งศรีค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. I would like to introduce Mister Dan Seymour. He is the parent of the four kids uh, in Sunday school. And how are you tonight?
I'm very, very well, thank you.
Uh, you- you- You're proud and your, your kid have to join the form?
Yes, they wouldn't let me get out of doing something for the concert, so I get to be the host.
So ในคืนนี้นะคะ ดิฉันขอแนะนำครูอาสาสมัครนะคะที่มาประจำที่ New York สามท่าน ได้แก่คุณครูเอกรัตน์รุ่งสว่าง ครูวีรวัฒน์เสนจันทิชัย ครูภัทรชาติทองคำนะคะ โดยเฉพาะครูเอกรัตน์รุ่งสว่างนั้นเป็นครูผู้สอนวิชานาฏศิลป์ ครูวีรวัฒน์เสนจันทิชัยเป็นครูผู้สอนวิชาเครื่องสายไทย ครูภัทรชาติทองคำเป็นครูผู้สอนวิชาปี่พาทย์นะคะวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็เพื่อส่งเสริมและแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทยทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์ไทยให้เผยแพร่ไปทั่วโลกค่ะ
Uh, first of all, let me apologize to anybody whose name I butcher in the pronunciation. <laughs> um, so I'd like to introduce the guest teachers who are volunteers from Thailand. Uh, first, the teacher who does cl- classical dance is Egarat Rugsawang. We also have visiting with us uh, Weerawat Senjuntichai, who works in teaching classical string instruments. And we also have Pat Chatong Kun, who works uh, both classical string instruments and others.
ค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะ ขอเรียนเชิญคุณกัลยาทองเจริญภารกัส ซึ่งเป็นประธานจัดงานในคืนนี้นะคะ ขึ้นมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานค่ะ
So there are multiple objectives for our concert tonight. Ah, I'm a little bit behind. Uh, first is it's uh, commemorating the eighty-second birthday of His Majesty King Bhumibol Adulyadej. Also, uh, it's to celebrate unity between American, American Thais in uh, the tri-state area, to showcase the Thai classical music and dance program here at the Vajiradhammapadip Temple, as well as the students and teachers for the Sunday school. Um, lastly, it's hopefully raising money for the Sunday school and for the new temple. And I'd like to introduce now Kun Kalaya, the president of this event.
สวัสดีค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพกิติโสพล ท่านกงสุลใหญ่วิริยะเข็มพลและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันกัลยาทองเจริญพรากัส ประธานจัดงานวชิรคอนเสิร์ตครั้งที่ สิบเอ็ด ก็ขอแสดงยินดีต้อนรับท่านทุกท่านค่ะเข้าสู่งานในค่ำคืนนี้ ปีนี้เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ แปดสิบสอง พรรษา ดิฉันขอเป็นตัวแทนทุกท่านในที่นี้ถวายพระพร ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ และขอให้ชายทุกคนรักกันสามัคคีกันเพื่อเป็นถวายเป็นของขวัญอันล้ำค่าแด่พระองค์ ศิลปวัฒนธรรมไทยเป็นมรดกของชาติที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี และคุณค่าของสังคมไทย มาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ศาสตร์และศิลป์ทางดนตรีไทย นาฏศิลป์ไทย ได้ก่อกำเนิดขึ้นจากบูรพาคณาจารย์ ตั้งแต่อดีต สืบสานและสืบทอดต่อกันมาจนถึงกระทั่งปัจจุบัน ท่ามกลางความแปรเปลี่ยนของสังคม และวัฒนธรรม ทำให้ดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย มีการพัฒนารูปแบบในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อตอบโจทย์สังคมโลกาภิวัตน์ และหนึ่งวิธีที่จะคงรักษาคุณค่าของศิลปะเหล่านี้ให้คงอยู่กับประเทศชาติ นั่นก็คือการอนุรักษ์ การจัดงานวชิรคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติครั้งที่ สิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้ จะแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของประชาชนใน New York ที่ได้ร่วมมือร่วมมือร่วมใจในการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมทางดนตรีนาฏศิลป์ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งเปรียบเสมือนทูตทางวัฒนธรรม อีกทั้งยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความมุมานะ ความวิริยะอุตสาหะของคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดวชิรธรรมปทีปให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนชาวไทย และชาวต่างชาติในครั้งนี้ด้วย ดิฉัน ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานวชิรคอนเสิร์ตครั้งที่ สิบเอ็ด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านสู่ค่ำคืนแห่งศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่ได้รวมศิลปะอันทรงคุณค่าหลายแขนง ผสานและเรียงร้อยเป็นค่ำคืนที่ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในความทรงจำ ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพกิติโสพล ที่ได้ให้เด็กๆมีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เอกเช่นทุกวันนี้ ขอขอบคุณท่านกงสุลใหญ่พิริยะเข็มพล ส่วนราชการ บริษัท ห้างร้าน ชมรมต่างๆ ในนคร New York ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดจนคณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย Good evening, ladies and gentlemen. Our guest of honor, Thai, uh, the Thai Consul General, Mister Priya Kempon. My name is Kalaya Paragas, the organizer of eleventh Annual Vajira Concert. On behalf of the parents, teachers, students of Thai Sunday School, it is our honor and pleasure to welcome you who are here tonight with your support for the benefit of our children and community. Buddhist Thai Sunday School presents eleventh Annual Vajira Concert, commemorate the eighty-second birthday anniversary of the Majestic King Bhumibol Adulyadej. The classic, the class, uh, Thai classical music and dance are the civilization. Buddhist Thai Sunday School is recognizing the importance of extending to the youth. It is the great opportunity to display their ability and skill and allow them to appreciate and embrace our Thai culture, which has descended to all of Thai for generations. The, ev- uh, the event community proud of our young generation children. They are symbolic ambassadors who represent Thailand and particularly the, the circuit of loyalty and respect to His Majesty the King, who cares deeply and dis- dedicated all his life to well-being of the Thai. Charity Fund will distribute to Buddhist Thai Sunday School Education Program and Vajira Concert Temple Project. I would like to thank all of you for your kind and continuous support. We look forward to see you all of our uh, all at our twelfth Vajira concert in two thousand two. I hope you enjoy the show. Thank you.
ขอบคุณค่ะ ก็คงได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในคืนนี้แล้วนะคะ จากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่นะคะคุณพิริยะเข็มพลกล่าวเปิดงานค่ะ
At this time, we'd like to invite our honored guest, Thai Consul General Piriya Kempon, to come and open the show.
สวัสดีครับ Uh, Good evening, ladies and gentlemen. ขอพูดภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันครับ จะได้พูดภาษาไทยยาวนิดหนึ่ง Uh, Welcome to the show. This is an annual event. I believe every one of us here know that because the performers are your children and your relative. I, on behalf of the Royal Thai Consulate, I'm very proud of them. I'm very proud of our young Thai cultural ambassador, ambassadors to uh, New York, and they're representing Thailand very well. Every year I've been here witnessing their performances, and every year they progress year by year, and I'm very proud of them. I'm very proud of you as the parents that send the children to this uh, community, to the Thai community, to at least nurture and maintain the Thainess, Thai culture in your children. And I please keep up the good work. And on, on the part of the Thai consul, consulates, will be very supportive of this event. We'll be uh, bringing in more uh, finance funds to help uh, the program, the projects that the temple has been doing very well to serve the communities. And I really, again, thank you very much. ก็ขอขอบคุณครับ ก่อนอื่นขออนุญาตขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการวชิระคอนเสิร์ต โดยเฉพาะคุณกัลยานะครับที่กรุณาเชิญผมมา ก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ เชื่อเลยว่าคืนนี้จะเป็นคืนแห่งความสำเร็จ คืนแห่งการ show ผลงานของวัยรุ่นของเยาวชน ซึ่งเราต้องการเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของพวกเรานะครับ มาสืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าก็วันนี้ทุกท่านก็คงจะได้เห็นความสามารถความสำเร็จของของเยาวชน ซึ่งเป็นลูกหลานของทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่คุณกัลยาได้พูดไป พวกเขาเหล่านี้คือทูตวัฒนธรรมของประเทศไทย เขาเป็นผู้แทนของประเทศไทย ไปที่ไหนเขาก็เอาประเทศไทยไปด้วย เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบรรดาผู้ปกครอง แล้วก็ทุกท่านที่ให้ส่วนมีส่วนสนับสนุนในการที่เด็กๆที่เยาวชนเหล่านี้นะครับ จะได้เรียนรู้ความเป็นไทย วัฒนธรรมไทยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามผมมองว่าการที่เขามีความเป็นไทยอยู่ในตัวนั้นเนี่ยเป็น จุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้นอกจากจะมีจุดแข็งของความเป็นคนเป็นชาวอเมริกันด้วย แล้วก็ยังมีความเป็นไทยอยู่ในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเด็กที่มี dual cultures ในตัวเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถสูง ถ้าในทางด้านการแพทย์เขาบอกว่าเป็นเด็กที่ใช้สมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาจะเป็นเด็กที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงมากในโลกอนาคต ซึ่งเป็นโลกซึ่งไม่มีพรมแดนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นบุคคลที่เป็น multicultural แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีความสามารถในการแข่งขันสูงกว่าคนที่รู้แต่เรื่องเดียวเป็นอยู่แต่ฝ่ายเดียว แล้วก็ไม่ไม่เปิดกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอสนับสนุนขอเชิญชวนให้ทุกท่านส่งลูกส่งหลานนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะมีความสามารถในทางวัฒนธรรมไทยเข้ามาสู่สังคมไทยให้มากขึ้น ผมอยากจะเห็นเยาวชนไทยเข้าสู่สังคมชุมชนไทยมากขึ้นนะครับ มาวัดมาศึกษาการมาศึกษาที่วัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ศูนย์วัฒนธรรมด้วยนะครับ ผมก็ขอพูดยาวไปถึงว่าศูนย์วัฒนธรรมของ New York ก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งช่วยอบรมบ่มเพาะนะครับทูตวัฒนธรรมไทยของเราใน New York ผมก็มาอยู่ที่นี่ปีที่สามแล้วมีความภูมิใจในในชุมชนไทยนะครับ ที่สามารถร่วมมือร่วมใจกัน nurture เพาะบ่มนะครับ วัฒนธรรมไทยให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น ในวันนี้ผมขออนุญาตขอมี announcement สัก สองสาม เรื่องนะครับ หลังจากที่ได้ชื่นชมเรื่องวัฒนธรรมไปแล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงเรื่องการประชุมสมัชชาสงฆ์ของวัดวชิรธรรม ซึ่งจะเป็นครั้งสำคัญนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีการประชุมสมัชชาสงฆ์ประจำปี แล้วยังจะมีการพิธีผูกพัทธสีมา ก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เห็นโบสถ์สำเร็จนะครับ แล้วก็ก้าวหน้า ก็เป็นความภูมิใจเป็นศูนย์กลางเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของวัด เพราะว่าวัดก็จะเป็นวัดที่ถูกต้องตามพุทธบัญญัตินะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี่เป็นความภูมิใจของชุมชนไทยทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้และที่ไม่ได้อยู่ในที่นี้ที่มีส่วนในการช่วยนะครับเสียสละปัจจัยทุกอย่างแรงกายแรงใจแรงความคิดทุกๆประการในที่สุดแล้วงานนี้ก็สำเร็จขึ้นมาได้ ซึ่งคงเป็นความภูมิใจของชุมชนของเราเองนะครับ ก็วันที่ ห้า มิถุนาก็จะมีการระดมพลังกันอีกครั้งใหญ่นะครับ ก็ขอเชิญถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Raffles ก็ขอความกรุณาช่วยกันอีกคนละไม้คนละมืออีกนิดนึงนะครับ เกือบถึงที่หมายแล้ว ก็นะครับงานนี้คุณสุพัฒน์นะครับเป็นผู้ที่เป็นกำลังหลักในการช่วยให้เกิดพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าต่อๆไปชุมชนไทยก็คงจะช่วยให้มีพลังให้มีความสำเร็จนะครับ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้เร็วขึ้น ก็ท่านเจ้าคุณพระเทพกิติโสพลเมื่อกี้ผมก็ได้ไปเจอท่านนะครับ ก็ท่านก็หน้าตาแจ่มใสนะครับ มีพลังมีมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมก็เชื่อว่านี่เป็นปณิธานที่ทุกคนช่วยกันสานต่อให้ท่านนะครับ ได้เป็น ได้ได้ได้เห็นความสำเร็จของวัดได้เห็นความเป็นปึกแผ่นของวัดแล้วก็อีกไม่นานผมก็จะจากไปผมก็เห็นว่าที่นี่ก็จะเป็นปึกแผ่น ทุกท่านก็ร่วมกันสร้างวัดได้อย่างสำเร็จผมก็ ในช่วงเวลาสั้นๆที่มาอยู่ที่นี่ได้มีส่วนช่วยได้มีส่วนช่วยกันผลักช่วยกันดันผมก็มีความภูมิใจนะครับไปที่ไหนผมก็จะภูมิใจว่าผมได้มีส่วนในการช่วยสร้างโบสถ์สร้างวัด ที่วัดวชิรธรรมนะครับ ก็เรื่องที่สองผมขออนุญาต announce ว่าเมื่อเช้าผมไปงานที่สำคัญสำหรับคนไทยคนหนึ่ง คืองานของคุณหมอสมศรีรัตนประสาทพรท่านได้รับการยกย่องจาก Congressman Ed Towns นะฮะเป็น Congressman ของ เอ่อ Brooklyn นะฮะเป็นก็ท่านได้ยกย่องสตรีสิบแปดท่านนะครับก็คุณหมอสมศรีเป็นหนึ่งในสิบแปดนั้นเขาเรียกว่า เอาเอ่อรางวัลนี้คือรางวัล สำหรับ Women Who Dare to be Different นะฮะคือสำหรับผู้หญิงที่อุทิศตนในการช่วยเหลือสังคมก็ผมได้รู้จักคุณหมอสมศรีก็โดยที่ท่านเป็นรุ่นพี่ของรัฐศาสตร์ท่านเรียนจบผมยังอายุสิบขวบนะครับก็ท่านก็มีความดีเด่นได้รับการยกย่องวันนี้ผมก็เลยไปเป็นสักขีพยานให้กับท่านก็เห็นว่าท่านก็ได้ช่วยงานสังคมเยอะนะครับ ก็เป็นความภูมิใจของชุมชนไทยผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะได้ทำความดีกับสังคม ก็ก็ขอยกย่องคนที่ทำความดีนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามาหรือยังถ้ามาก็ขอความกรุณาหากใครทราบใครเจอท่านก็แสดงความยินดีด้วยกันนะครับ เรื่องที่สอง เอ่อผมมีน้องๆนักศึกษาซึ่งเป็นศิลปินชาวไทยนะครับรวมตัวกันเป็นองค์กรชื่อว่า Thai Artists Alliance ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับมา show ผลงาน คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญของ New York เพราะว่า New York มันเป็นศูนย์กลางของความเจริญทางด้าน ศิลปะนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่มาเรียนศิลปะที่นี่นะครับเป็นสิบคน ก็รวมตัวกันขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานช่วยเหลือกันรวมพลังกันแล้วเพื่อที่จะได้ นำประเทศไทยมาเผยแพร่ที่นี่ให้มากขึ้นในรูปแบบของจิตรกรรมหรือรูปแบบของศิลปะนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นคุณสารสินนะครับคุณอัคระคุณสรัญญาคุณ มัชชรินคุณวิชาญเนี่ยนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยผลงาน ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะครับท่านลองไปพิสูจน์ดูได้เป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็ถ้าหากว่าชุมชนไทยจะช่วยกันนะครับ สนับสนุนศิลปินน้องๆเหล่านี้นะครับซึ่งเรียนอยู่ที่ Pratt บ้างที่ Parsons บ้างและบางคนก็ทำงานแล้วบ้างเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพื่อจะได้ช่วยกันดึงดึงเยาวชนรุ่นต่อไปเนี่ยนะครับพวกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนอกจากจะมีฝีมือด้านวัฒนธรรมแล้วอาจจะมีฝีมือด้านศิลปะหลายๆอย่างจะได้ช่วยกันดึงกันขึ้นมานะครับน้องๆที่มาข้างอยู่ข้างหลังเนี่ยจะได้ช่วยกันนะครับส่งเสริมและดึงดึงกันขึ้นมาก็ผลงานหลายๆอันเนี่ยเป็นผลงานที่นำมาเพื่อเปิดตลาดแล้วก็ขายเพราะว่าน้องๆเนี่ยหาทุนเพื่อจะได้ไปจัดนิทรรศการครั้งใหญ่ที่ศูนย์ Exhibition Center ที่บรุกลินนะครับจะเป็นการจัดในช่วงเดือนพฤษภาคม และจะเป็นครั้งแรกที่ สถานกงสุลและหน่วยราชการจะช่วยกัน เพราะว่าเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างในการนำศิลปะของไทยอีกรูปแบบหนึ่งมาสู่ประเทศ New York แล้วเด็กพวกนี้น้องๆพวกนี้จะเป็นพวกที่ช่วยส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า creative economy เพราะว่าการที่จะมีหัวสร้างสรรค์ได้ก็ต้องมีความสามารถนะครับ เด็กๆพวกนี้เนี่ยเป็นทรัพยากรบุคคลที่สถานกงสุลใหญ่เห็นว่าควรจะสนับสนุนต่อไป ก็จะขอฝากพวกเขาเหล่านี้ไว้ให้กับชุมชนไทยใน New York ด้วยนะครับ ช่วยขอความกรุณาสนับสนุนน้องๆต่อไปนะครับ อีกสองเรื่องขอจะขอจบนะครับ คือพรุ่งนี้จะขอเชิญทุกท่านไปฟังอาจารย์สุจิตต์บนบงการนะครับ เป็นอาจารย์ผมเอง ก็เป็นอาจารย์ในด้านรัฐศาสตร์นะครับ ท่านมีประวัติยืดยาวนะครับ มากมายสรุปว่าท่านเป็นทั้งนักวิชาการนักบริหาร และก็มีส่วนในด้านการเมือง ท่านจะมาพูดเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยให้เราฟังนะครับ พรุ่งนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมของคุณสุจิตรานะครับ แล้วก็ก็ขอขอบคุณในไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าได้เอื้อเฟื้อสถานที่ เนื่องจากว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ท่านเดินทางมานะครับ ก็จะได้มีส่วนในการประหยัดงบประมาณไปพอสมควรในการจัดหาสถานที่ประการสำคัญคือสถานที่ก็ไปถึงง่ายนะครับสำหรับทุกท่านที่จะไปร่วมกันไปฟัง อยากรู้เรื่องอะไรถามอาจารย์สุจิตได้นะครับ อย่างครบครบถ้วนนะครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้รู้จริงๆ ที่ผมพูดนี้พูดมาจากคำพูดของคนที่ชิคาโกคำพูดของคนที่ลอสแอนเจลิสและคำพูดของคนที่วอชิงตัน เพราะเขาได้ฟังอาจารย์สุจิตมาแล้วก่อนเรา ผมพยายามที่จะไม่ให้ New York ตกสำรวจนะครับ ก็เลยพยายามดึงท่านมาให้มา New York ด้วย แล้วก็สำเร็จแล้ว แต่ว่าผมอยากจะขอความกรุณาเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมกันนะครับ ไปฟังไปถามไป discuss ไปให้ความเห็นไปเสนอไอเดียต่างๆ ได้ตามตามอย่างเปิดกว้างนะครับ ประการที่สองคือถัดมาอีก สามสี่ วันก็จะมีรัฐมนตรีมาคือรัฐมนตรีกสิทธิ์ภิรมย์ก็จะเดินทางมาประชุมสหประชาชาติและมาพูดมาพูดสุนทรพจน์ที่ Council of Foreign Relations ก็จะจัดให้พบกับคนไทยอีกเช่นกัน ผมจะจัดไว้ที่จะจัดที่โรงแรมโรเจอร์สมิธนะฮะเวลา ห้าโมงเย็นวันพฤหัสที่หนึ่งวันพฤหัสที่หนึ่งนะครับ ห้าโมงเย็นพรุ่งนี้เป็นเรื่องของอาจารย์สุจิตนะครับ วันพฤหัสที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของดรเอ่อของคุณกสิทธิ์ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็มาประชุมสำคัญนะครับที่ที่สหประชาชาติ แล้วก็จะถือโอกาสได้คุยกับคนไทยได้อธิบายได้ตอบคำถาม ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งเมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา น ซึ่งจะมีของว่างให้นะครับ เรื่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะหายไปจากตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเรื่องเซนซัสสองพันสิบ คือมันเป็น มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่ารัฐบาลอเมริกันเนี่ยลงทุน สิบห้า billion หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับ ถ้าเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยประชากรสหรัฐเนี่ยรัฐบาลสหรัฐใช้เงิน สี่สิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อหัวต่อคนนะครับในการสำรวจจำนวน ทำไมจำนวนถึงมีค่า จำนวนมีค่า เพราะว่าการทำอะไรทุกอย่างในประเทศนี้ที่ประเทศเป็นประเทศประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบเนี่ยเขาต้องดูจำนวนเป็นหลัก ถ้าถามว่าคนนั้นคนกลุ่มนั้นจำนวนมากก็มีสิทธิ์มีเสียงมาก คนกลุ่มนั้นมีจำนวนน้อยก็มีสิทธิ์มีเสียงน้อยไปตามลำดับ คนไทยเนี่ยตกสำรวจมา สิบ ปีที่แล้ว มีแค่ สามพัน เอ่อ สามแสน คนนะครับ แต่เราคิดตัวเลขของเราเนี่ยมากกว่า ห้าแสน ขึ้นไปแน่ๆ แต่ตัวเลขมันไม่ปรากฏ เพราะว่าเราไม่แสดงพลัง เรากลัวว่าจะถูกเปิดเผย เรากลัวสถานภาพของเรา ผมขอยืนยันนะครับ เพราะว่าแมร์บลูมเบิร์กเนี่ยได้เชิญผมไปประชุม เชิญสถานกงสุลทุกที่นะครับ ไปประชุม แล้วก็ยืนยันทุกรูปแบบนะครับว่าจะไม่มีการนำข้อมูลในการกรอกในแบบฟอร์มนั้นไปเปิดเผย เพราะอะไร เพราะว่ามีกฎหมาย มีกฎหมายห้ามไว้ เก้าสิบ ปี ห้ามเปิดเผยข้อมูลในแบบฟอร์มที่ท่านจะกรอกนั้นนะครับ ให้กับหน่วยงานใดก็ตาม จะไม่มีการเปิดเผยได้ เพราะมีกฎหมายห้ามเอาไว้ แล้วใครก็ตามที่ทำผิดเนี่ยจะถูกปรับ สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ ในการละเมิดข้อมูลในแบบฟอร์มนี้ เพราะฉะนั้นเป็นกฎหมายที่แรงมาก ประการสุดท้ายคือถ้าท่านกลัวจริงๆ แล้วท่านยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ ท่านก็อย่าใส่ชื่อ ท่านก็ใส่แต่จำนวนแล้วกัน แล้วท่านก็ใส่ข้างล่างว่าเป็นไทย เป็นคนไทย เขาถามเพียงแค่ชื่อผมกรอกเรียบร้อยแล้วมันถามเพียงแค่ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้ถามแล้วก็วันเดือนปีเกิด ไม่ได้ถามอย่างอื่นเนี่ยนะครับ ท่านผมว่าข้อมูลแค่นี้ท่านน่าจะเปิดเผยได้ ฝากบอกบอกต่อๆไปนะครับ เปิดเผยได้ไม่น่าจะเป็นปัญหาใดๆต่อสถานภาพของของทุกๆท่าน แล้วมันมีกฎหมายบังคับใช้มีอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งเป็นแรงมั่นใจแรงแรงให้ให้ให้ความเชื่อมั่นแก่ท่านได้อย่างอย่างดีนะครับ ถ้าหากว่าเขาแนะนำว่านะครับ ถ้าท่านยังกลัวอยู่ท่านก็ใส่เพียงแต่ชื่อก็ได้ แล้วก็ใส่ว่าจำนวนประชากรในครัวเรือนของท่าน บุคคลในครัวเรือนของท่านมีกี่คนนะครับ ก็ก็แค่นั้นก็น่าจะพอนะครับ ก็ผมขอจบแค่นี้ ถ้าหากว่าสงสัยอะไรนะครับ มีเอกสารมากมายสำหรับเป็นตัวอย่างเป็นข้อมูลให้ท่านที่บูธของของเซนซัส สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ขอให้คนไทยทุกคนทุกทุกท่านนะครับ ช่วยกันออกมาแสดงพลังแสดงจำนวน ถ้าหากเราไม่แสดงเขาก็ไม่รู้เรามีจำนวนเท่าไหร่ เขาก็คิดว่าเรามีจำนวนน้อย เราสู้คนกลุ่มที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาแสดงพลังแสดงจำนวนมากกว่าเรานะครับ ก็ขอความกรุณาถ้าก็อย่ากลัวนะครับ มีกฎหมายปกป้องนะครับ ถ้ายังกลัวก็ก็แต่ว่าอย่าอย่าถึงขนาดว่าไม่กรอกให้กรอกแต่ว่ากรอกจำนวนเขาต้องการทราบตัวเลขนะครับ และต้องการทราบเชื้อชาติของท่านในในข้อเก้าหรือข้อสิบเนี่ยนะครับ รายละเอียดอาจจะได้จากบูธนะฮะแต่ถ้าท่านไม่กรอกเนี่ยท่านก็จะยุ่งอีกเหมือนกันเพราะว่าเขาจะมาเคาะประตูบ้านท่าน ในที่สุดแล้วท่านก็ต้องเจอคนมาเคาะประตูประมาณเดือนเมษเดือนพฤษภาเนี่ยเขาต้องมาเคาะประตูบ้านท่านเพื่อเดินสำรวจอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าไม่มีการส่งแบบฟอร์มไปไปยังหน่วยกลางเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางการสหรัฐค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังเพราะได้ลงทุนไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนเคาะประตูหรือโดนตามตัวเนี่ยก็ก็กรอกแบบฟอร์มไปเถอะนะครับมันก็น่าจะบรรลุวัตถุประสงค์นะครับอย่างน้อยคนไทยจะได้มีจำนวนที่แน่ชัดสักทีสิบปีที่แล้วเราพลาดไปทีแล้วสิบปีนี้อย่าพลาดนะครับขอบคุณมากครับ